วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า
วิทยาลัยชุมชนตาก เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ในกลุ่มสถาบันวิทยาลัยชุมชน ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ซึ่งเปิดสอนในหลักสูตรอนุปริญญา และหลักสูตรการฝึกอบรม โดยเปิดโอกาสทางการศึกษาในระดับอุดมศึกษา เพื่อเพิ่มยกระดับการศึกษา และเพิ่มศักยภาพของบุคคลและชุมชน วิทยาลัยชุมชนตาก เป็นวิทยาลัยชุมชน ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2545 ปัจจุบันเปิดทำการสอนหลักสูตรอนุปริญญา 5 สาขาวิชา ได้แก่ รัฐประศาสนศาสตร์ การพัฒนาเด็กปฐมวัย เทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจ การแพทย์แผนไทย และสาธารณสุขชุมชน วิทยาลัยชุมชนตาก มีอาคารและสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ดังนี้ ที่ตั้งณตำบลหนองบัวใต้ อำเภอเมือง จังหวัดตาก ประกอบด้วย อาคารศูนย์วิทยาบริการ อาคารรับรอง หอประชุมตันติสุนทร บ้านพักครูชาย บ้านพักครูหญิง และหอพักนักศึกษา ที่ตั้งณโรงเรียนอนุบาลตากเดิม ถนนตากสิน ตำบลหนองหลวง อำเภอเมือง จังหวัดตาก ประกอบด้วย สถานพยาบาลการแพทย์แผนไทย ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์ด้านการแพทย์แผนไทย และศูนย์ส่งเสริมอาชีพวิทยาลัยชุมชนตาก ที่ตั้งณอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ประกอบด้วย ศูนย์การเรียนรู้ทางภาษาด้วยตนเองแม่สอด และศูนย์อัญมณีและเครื่องประดับอำเภอแม่สอด วิทยาลัยชุมชนตาก มีหน่วยจัดการศึกษาจำนวน 9 แห่ง คือ หน่วยจัดการศึกษาวิทยาลัยชุมชนตาก อำเภอเมืองตาก หน่วยจัดการศึกษาอำเภอบ้านตาก หน่วยจัดการศึกษาอำเภอแม่สอด หน่วยจัดการศึกษาอำเภอสามเงา หน่วยจัดการศึกษาอำเภอแม่ระมาด หน่วยจัดการศึกษาอำเภอท่าสองยาง หน่วยจัดการศึกษาอำเภออุ้มผาง หน่วยจัดการศึกษาอำเภอพบพระ หน่วยจัดการศึกษาอำเภอวังเจ้า และหน่วยจัดการศึกษามูลนิธิโรงพยาบาลบ้านตาก
สวัสดีครับ ผมนายอารักษ์อนุชปรีดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนตาก วิทยาลัยชุมชนตาก เปิดดำเนินการมาแล้ว 21 ปีเต็ม นับเป็นเวลาที่ไม่น้อยสำหรับสถาบันการศึกษาที่เริ่มก่อร่างสร้างตัว มาจากจุดเริ่มต้นที่เป็นศูนย์ ผ่านผู้อำนวยการที่ดำรงตำแหน่งมาแล้ว 11 ท่าน โดยที่ผมเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนตากคนที่ 12 ในห้วงเวลาการทำงานที่ผ่านมา วิทยาลัยมีการพัฒนาในหลายด้านที่เห็นได้ชัด คือการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ ทั้งที่วิทยาลัยชุมชนตากที่หนองบัวใต้ และที่โรงเรียนอนุบาลตาก เดิมซึ่งได้ปรับปรุงอาคารเรียนให้เป็นสถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว และให้บริการแล้วณวันนี้ เพื่อรองรับประชาชนที่มาต้องการการรักษาแบบแผนไทยเป็นทางเลือก ที่สำคัญสถานพยาบาลการแพทย์แผนไทยแห่งนี้จะเป็นที่ฝึกประสบการณ์ นักศึกษาสาขาการแพทย์แผนไทย ให้มีศักยภาพพร้อมในการเข้าสู่การทำงาน หรือประกอบอาชีพที่หลากหลายทางเลือก ในส่วนของการสร้างความพร้อมให้กับผู้มารับการอบรมที่ศูนย์ส่งเสริมอาชีพ ซึ่งมีการอบรมอาชีพในหลากหลายสาขา หนึ่งในเรื่องที่วิทยาลัยได้จัดทำเพื่อเตรียมความพร้อมในการออกไปประกอบอาชีพ คือการจัดตั้งศูนย์ทดสอบฝีมือแรงงาน ด้านนวดแผนไทยระดับหนึ่ง เพื่อให้ผู้เข้าอบรมได้ทดสอบและมีคุณวุฒิไปทำงาน ด้านนวดแผนไทยในต่างประเทศ หรือทุกที่โดยผ่านมาตรฐานการทดสอบระดับชาติ ในด้านการจัดการศึกษา แม้ว่าวิทยาลัยชุมชนจะสามารถจัดการเรียนการสอนได้ในระดับอนุปริญญา ซึ่งเป็นช่องว่างของการจัดการศึกษาสำหรับผู้ที่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี วิทยาลัยก็ได้ทำข้อตกลงร่วมกันกับมหาวิทยาลัยต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เป็นต้น เพื่อรองรับนักศึกษาที่จบจากวิทยาลัยชุมชน และพร้อมที่จะไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีต่อไป วิทยาลัยชุมชนตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้โอกาส ผู้ที่อาจจะพลาดโอกาสไม่พร้อมที่จะศึกษาในบางช่วงของชีวิต จึงเป็นช่องทางสำหรับการศึกษาต่อเมื่อถึงเวลาที่พร้อม อีกทั้งยังมีภารกิจในการสร้างอาชีพ และส่งเสริมศักยภาพของชุมชน ในทุกๆด้านตามความต้องการของชุมชน เช่น การท่องเที่ยวชุมชน การทำผลิตภัณฑ์ชุมชน การส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้ในชุมชน วิทยาลัยชุมชนตากยึดมั่นภารกิจดังกล่าว เพื่อให้เป็นวิทยาลัยชุมชนของคนตากอย่างแท้จริง สวัสดีครับ
ในชุมชนท้องถิ่นของฉัน เพื่อให้ชาติไทยนั้นเลื่องลือไกลไปทั่วโลกา